ยงไม่เปิดค่ะพี่อ่าเปิดเสียงตรงๆนิดหน่อยนะตรงไอโฟนนิดหนึ่งค่ะ อยู่สนามบินจริงๆด้วยอ่ะ เตรียมเดินทางแล้วค่ำคืนนี้นะฮะ อ่ะตลาดตกพี่นิพนธ์ไปเที่ยวดีกว่า <coughs> อ่ะ มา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 
สวัสดีครับคุณม่อน
เดี๋ยวเราแป๊บ ค่ะได้ยินเสียงแล้วค่ะเดินทางอยู่นะพี่
ก็อยู่เพิ่งถึงสนามบิน
โอ้โหฝนตกรถติดไหม
ติดติดติด
โอ้จ้ะอ่ะเชิญเลยค่ะพี่ส่งท้ายค่ะเชิญค่ะ
นี่ตลาดเป็นไงอ่ะไม่เห็นเลยลบอยู่ใช่ไหม
ว้าย หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ค่ะไม่หนึ่งห้าหนึ่ง
โอเค วอลลุ่ม
ลบไปวอลุ่มสามหมื่นหกพันล้านค่ะ
เออไม่เป็นไรก็เหมือนที่เราบอกแล้วว่าตัวใหญ่มันต้องระวังใช่ไหมฮะ แต่หุ้นเล็กๆอ่ะมันก็จะไม่โดนหรือว่าหุ้นที่เราคุยกันวันเสาร์มันจะไม่ส่วนใหญ่ไม่โดนอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เออยังรอดอยู่
ตัวเล็กๆไอ้
เออ ตัว
ตัวนั้นถอยถอยมาเอาต่อไหมว้ายติดใจ
ตัวที่ เอา <laughs> ไม่ไม่จบง่ายหรอก
ตัวนั้น ถอยมาเอาต่อไหมจ๊ะ
เอาต่อเอาต่อไม่จบง่าย
ติดใจ ว้าย
ยังไม่จบยังไม่จบยังเพิ่งเริ่ม
ค่ะอ่ามากันเฉพาะคนที่เรียนนะฮะนักทุน
เออ
อ่ะ
สนุกสนานกันแหละอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
อ่าหมื่นสองหมื่น
นะฮะ ใช
น้ำจิ้มปลาทู
่ ใช่ ในเช้าก็ขึ้นไปดีเนี่ย
ค่ะค่ะอ่าบรรลุหนาแน่นดี อ่ะแล้ว
เรียนแน่นแน่
ตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมนะที่พี่พูดถึงนะตัวใหญ่ก็หลบไปก่อนมีตัวหนึ่งนะพี่ไทยคมของพี่นะฮะ เออ
ก็ก็ที่วันเมื่อวันเสาร์ก็อธิบายว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับ
เป็นยังไงบ้าง ค่ะค่ะ
ให้ให้หลบไปก่อนเพราะว่ามันช่วงประกาศผลการดำเนินงานเนี่ยมันจะไม่ดี
ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ต้องรอให้รอประกาศผลไปก่อนนะฮะ พอเลยไปป้าพอพฤศจิกาเขาก็จะกลับเข้ามาเล่นใหม่แบบเนี้ย
อืม
นะฮะคือถ้าถ้าใครเรียนภาษาแล้วเข้าใจว่าเราแยกหุ้นยังไงช่วงเนี้ยเขาเล่นเรื่องเขาเล่นเรื่องเขาก็จะขายหุ้นตัวนี้ไปเล่นตัวที่มันประกาศผลการงานดีก่อนไง
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเล่นหุ้นโกรทใหม่แบบเนี้ยจะสลับไปสลับมา
ค่ะ ตัว
เออประมาณเนี้ย
ตัวไทยคมเมื่อกี้คุณชุ้ยก็บอกว่าให้ short against port คนที่ติดสิบห้าบาทอ่ะหรือว่า
มัน ก็ มันก็
ถัวเอาค่ะ
คือสภาพแบบเนี้ยหุ้นแบบเนี้ยมันจะไปไม่รอดหรอก นะฮะ
ค่ะค่ะ
เออมันเล่นไปก็ขึ้นมาแถวแถวสิบห้าบาทมันก็ก็ถือว่าเยอะแล้วอ่ะ แต่มันลงไม่เยอะหรอก
ค่ะค่ะถ้าติดตรง
เออ
อืม
ขายก่อนก็ได้แล้วลงไปรับกลับสิบสามบาทเลยประมาณนี้
อ๋ออ๋อโอเคค่ะ
เออใช่ใช่ นะฮะ
อืม รอรับใหม่เนาะอืม
ไอ้รอรับใหม่
ค่ะค่ะ
เออเจอเจอแรงขายนัก คนที่เขาเล่นรอบเขาก็ขายก่อนนะไม่มีใครมาเล่นนะใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เก็บเก็บเงินก่อนนะรอซื้อข้างล่างถูกๆก่อน
แต่แต่ แต่พวกเคซีฮาน่าเนี่ยเขายังเล่นกันอยู่ไง
อ่าเป็นยังไงบ้างสองตัวนี้
เขายังเขาเขายังลุ้นกำไรกันอยู่ก็ก็ไม่หลุดมันก็ไม่ลงไปให้เราซื้อราคาดีๆใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เหมือนก็มันลงมาซื้อมาเอ่อฮาน่าต่ำหกสิบซื้อเกินหกสิบขายสำหรับคนที่เล่นสั้น เค ซี อีสามห้าตามห้าสิบก็ซื้อเกินห้าสิบก็ขายอะไรเงี้ย
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเล่นช่วงนี้นะนะครับ
อืม ค่ะ
มันจะไม่ลงแรง
อืม
นะครับก็
ค่ะ
ดูไปวอลุ่มตลาดแบบนี้เอาอะไรมากมาย
ค่ะ แล้วปตท เอ็กซ์ ดี แปดสิบตังค์หรือขายก่อนนะพี่
อืมปตทมันแนวรับสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ค่ะ
มันหลุดหรือเปล่า
ไม่หลุดค่ะ
เออมันไม่หลุด
ตอนนี้มันยืน
มันก็อยู่ในขอบข่ายของหุ้นใหญ่อะใช่ไหม
ค่ะ
เอาว่ามันขึ้นไม่ได้อะมันไงมันก็ขึ้นไม่ได้
อ๋อ อ๋อ ใช้ปันผลยันไว้
ขึ้นไม่ได้
อืม
ใช่อันนี้เราก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมเราเป็นใครอ่ะ
ค่ะ เก็งกำไรค่ะ
เพราะหุ้นใหญ่ หุ้นใหญ่มีหุ้นใหญ่มีสิทธิ์โดนอ่ะถูกป่ะ
<laughs> โอ้ โอ้ โอ้ค่ะ
คือหุ้นใหญ่เนี่ยมันมีสิทธิ์โดนไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออ
อ่ะ ก่อนไปนี้ นักลงทุนบอกขอฝากให้นักลงทุนสักตัวหนึ่งได้ไหมคะ ก่อนจะบินน่ะ
เออ หุ้นแบบนี้มันก็มีตัวเดียวที่บอกไปนั่นแหละหมายถึงว่าหุ้นทุกตัวมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่หุ้นที่บอกไปมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะก็มีตัวนั้นแหละถ้าเขาจะเล่นกันก็ตัวเดียวแหละ
ว้าย ว้าย เออ
มันเป็นเออ
อะ ต้องใช้วิชานักลงทุนเป็นกรณีศึกษานะฮะ
ใช่ ใช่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 
เออ ค่ะ ทีนี้ในส่วนหุ้นพวกโรงไฟฟ้าอะไรก็ต้องหลบก่อนใช่ไหมพี่นิพนธ์หุ้นกราฟบีกริม
หลบก่อน หลบก่อนหมดเลยหลบก่อนหมดเลยเพราะจับเป็นหุ้นใหญ่หมดเลยต้องหลบก่อน
อืม คำว่าหลบก่อนคือยังไม่ถัวยังไม่อะไรยังไม่เก็บใช่ไหมฮะ
ยัง รอเงินเข้ามาก่อนแหละ ถ้าเงินยังไม่เข้ามาก็ยังไม่ต้องเลย
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องถัว
เออไม่ต้องทำอะไรเลย หุ้นใหญ่อะถ้ายังไม่เห็นฝรั่งเงินเข้ามาเนี่ยไม่ต้องไปถัวเลยหรอกนะฮะ หรือไม่ก็รอแบบว่าตลาดลงโครมแรงๆเงี้ยพันสี่ร้อยเก้าสิบพันสี่ร้อยหกสิบเงี้ย
ค่ะ
ถ้ามันลงไปนะอันน่าอันน่าซื้ออันน่าซื้อ นะครับ
ค่ะค่ะ อืม อ่ะ ลองดูนักลงทุนนะว่าจะเป็นเช่นไรในส่วนของตลาดในตอนนี้นั่นเองนะฮะ ส่วนหุ้นอื่นๆก็ไม่มีแล้วแหละพี่หมดหมดแล้วแหละ อ่า
โอเค เดี๋ยวขอเช็คอินก่อนนะ
ได้ได้พี่เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ ส่วนนักลงทุนที่สนใจในเรื่องราวของข้อมูลที่คุณนิพนธ์ได้อธิบายไปในช่วงเช้านะคะ ก็บอก เอ่อ ลายแทงให้กับนักลงทุนช่วงจับจังหวะ ลงทุนไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวของทองคำแล้วก็เรื่องราวของทางด้าน เอส ห้าสิบ ต่างๆนั่นเองนะคะ ก็ติดตามกันดูในหลากหลายเรื่องราวในตอนนี้นะคะนักลงทุนค่ะ ค่ะ